ทำไมถึงให้ยืมพันธุ์ ต้องทอนหรือมีดอกไหมอ๋อ โครงการยืมพันธุ์อ้อยนะครับยืมไปเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้นนะครับ ยืมไปเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้นไม่ใช่ว่าคุณยืมไปห้าสิบตันแล้วคุณต้องเอามาคืนแปดสิบตันไม่ใช่ โรงงานไม่เคยเอาเปรียบชาวไร่ครับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรเราไม่เคยเอาเปรียบชาวไร่นะครับเพราะฉะนั้นคุณยืมไปห้าสิบตันคุณก็เอามาคืนห้าสิบตันในปีถัดไป นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าท่านเอาไปปลูกเนี่ยเดี๋ยวเราถึงเวลา เราไปตรวจดูนะช่วงที่จะทำพันธุ์ถ้าอ้อยท่านดีเนี่ยเราจะจับท่านเอาเข้าโครงการพันธุ์อ้อยต่อเลยนะครับก็คือ ไร่ของท่านตรงนี้เราก็จะตีว่าเป็นพันธุ์อ้อยแล้วเราจะประกันราคาให้เสร็จแล้วก็จะมีชาวไร่รุ่นใหม่ปีนะปีใหม่นะ มาตัดเอาพันธุ์อ้อยท่านไปแล้วแล้วโรงงานก็จะโอนเงินค่าพันธุ์อ้อยให้ท่านเลยดีไหมฮะคุ้มมากนะครับคุ้มของคุ้มคุ้มที่สุดเลยนะครับ นี่ก็คือเรื่องของเราที่เราเตรียมไว้